สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาส่งข้าวกล่องนะครับ แล้วก็ผลไม้พร้อมทานที่เดชอุดมซอย สิบแปด นะครับ ผลไม้กล่องก็จะมีองุ่นมีแคนตาลูปแล้วก็มะละกอนะครับ อาหารนี่ก็จะมีน้ำพริกลงเรือลาบหมูแล้วก็กล้วยบวชชีนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ก็ส่งอาหารคุณเหมียวครับ อาหารเราใช้กันมาเป็นไงครับรสชาติ
อ่าใช้บริการบ้านทิพย์มาสิบกว่าปีแล้วค่ะ
ครับ
ค่ะประทับใจทุกครั้งค่ะ
ครับ
อ่าการจัดเรียงอาหารสวยงามรูปร่างหน้าตาอาหารสวยงามน่ารับประทานอาหารสดสะอาดแล้วก็รสชาติอร่อยราคาเป็นกันเองค่ะ
ครับ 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 ครับ
แล้วก็ครั้งนี้ก็เป็นอีกงานหนึ่งที่ได้ใช้บริการบ้านทิพย์ค่ะแล้วก็จะเป็นลูกค้าตลอดไปค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ